วัสดุมุงหลังคาในปัจจุบันก็มีให้เลือกหลายอย่างหลายประเภทนะไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องดินเผากระเบื้องคอนกรีตกระเบื้องไฟเบอร์ซีเมนต์กระเบื้องเซรามิกหรือหลังคาเมทัลชีตหลังคา single roof ที่เห็นกำลังมุงอยู่นี่เป็นกระเบื้องเรซินสังเคราะห์นะข้อดีของกระเบื้องเรซินสังเคราะห์คือไม่เป็นสนิมและทนทานต่างจากหลังคาเมทัลชีตหรือสันไทยนะหลังคาเรซินใยสังเคราะห์ยังทนต่อรังสี ยู วี ช่วยป้องกันความเสียหายจากรังสี ยู วี ทำให้สีไม่ซีดจางและอายุการใช้งานยาวนานขึ้นนะทนต่อการกัดกร่อนเหมาะสมกับพื้นที่ที่มีความชื้นสูงหรือใกล้ทะเลข้อดีอีกอย่างคือมีคุณสมบัติหน่วงไฟไม่ทำให้ไฟไหม้ลุกลามเพิ่มความปลอดภัยให้กับบ้านและอาคารน้ำหนักเบาติดตั้งง่ายรวดเร็วประหยัดเวลาและประหยัดค่าแรงงานนะมีฝาปิดกันน้ำรั่วซึมอย่างดีนะทนทานสามารถใช้งานได้นานถึง สามสิบ ปีหรือมากกว่านั้นนะด้วยโครงสร้างของวัสดุช่วยดูดซับเสียงทำให้เสียงฝนตกกระทบหลังคาเบาลงกว่ากระเบื้องแบบเมทัลชีตกระเบื้องเรซินแบบใยสังเคราะห์ยังเป็นฉนวนกันความร้อนช่วยป้องกันความร้อนเข้าสู่ตัวบ้านทำให้บ้านเย็นสบายยิ่งขึ้นนะมีหลายสีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นส้มแดงเทาฟ้าเขียวเข้มความหนามีให้เลือกตั้งแต่ สองจุดห้า สองจุดแปด ถึง สาม มิลนะความกว้างมาตรฐาน หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตรข้อเสียคือแม้จะทนทานต่อสภาพอากาศแต่ความทนทานต่อแสงและความร้อนอาจไม่เทียบเท่ากับวัสดุอื่นบางประเภทนะวัสดุมุงหลังคาที่ดีที่สุดคือตอบโจทย์การใช้งานและไม่สิ้นเปลืองเงินในกระเป๋ามากเกินไปนะ